สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่เก้าตุลาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะ แม่เพ็ญกา จะมีแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านเพราะว่า ฟ้าครึ้มเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ฝนจะตกบ่น้อเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วทางใดฝนตกแน่ค่ะเนาะ ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องกะ รักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะเนาะ บางคนก็จะอาจ เนาะบ่สำบายเป็นไข้อากาศเปลี่ยนแปลงจะเป็นไข้หวัดเนาะค่ะส่วนมากเนาะค่ะอยู่เรือนนี่ก็เป็น สามคนทั้งพ่อทั้งลูกทั้งน้ำฝนเนาะแต่ว่าแม่บ่เป็นเนาะเพ็ญเพ็ญบ่เป็นเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ กะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะของตาปากน้ำโพเนาะเข้าที่สามสามเนาะค่ะเบิ่นสองน้อยเลยเนาะค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวก็เข้าที่สามเจ็ดเจ็ดสามน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะของเพิ่นก็เข้าดีเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางค่ะของสองเซียนของสองอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจสองท่านด้วยเด้อค่ะเนาะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนก็พอแล้วนะคะ คนละไลค์คนละแชร์ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นแม่กำลังแพ็คของส่งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะคะผู้ใดสนใจจะสั่งจองเนาะค่ะขอโทษหลายๆค่ะเห็นอัน นั้นรองเท้าเนาะผู้ใดเนาะจะสั่งจอง อ่าเซรั่มหรือว่าครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาเนาะค่ะก็สั่งจองมาได้เนาะ ค่ะตามเบอร์ ศูนย์หกห้าสาม ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหกเนาะค่ะเบอร์ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหกเนาะแม่เพ็ญจะบอขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเนาะอยากจะร่วมทำบุญเนาะค่ะทำบุญทอดกฐินเนาะค่ะ ทอดกฐินที่วัดป่าพุทธรักษาเนาะค่ะวัดป่าพุทธรักษา เพิ่นจะ มาทอดอยู่วัดป่าพุทธรักษาเนาะแล้วก็จะเอาไป ถวายเนาะไปถวายที่ ฝั่งลาวเนาะค่ะสามวัดเนาะค่ะ อยู่ที่แขวงเวียงจันทน์จำปาสักแล้วก็ไชยสมบูรณ์เนาะค่ะ อ๋อแม่นแล้วเนาะแม่เพ็ญกะ นั่น เพิ่นอัน จะ ร่วมทำบุญสองแผ่นดินเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะ มาทอดกฐินอยู่วัด ป่าพุทธรักษาเนาะค่ะแล้วก็จะเอาไปนำถวายที่วัด ฝั่งลาวเนาะ ค่ะสามวัดเนาะถ้าผู้ใดสนใจจะ ร่วมทำบุญเนาะค่ะมีกุศลเอ่อมีศรัทธาเนาะค่ะเว้าผิดค่ะ เว้าอีหยังบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะแม่เพ็ญก็เว้าบ่ค่อยเก่งเว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะว่าจะเว้าแบบใดเนาะค่ะ เอ้าอย่าเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะ กลับไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่านะคะว่าของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพวันนี้จะได้ตัวใดเนาะส่วนฮานอยของปู่สี่สิบยังบ่ได้แล้วก็ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษก็ยังบ่มาเนาะค่ะเดี๋ยวลงพร้อมกันเนาะของปู่สี่สิบแล้วก็เซียนศรีสะเกษเลยเนาะค่ะคลิปนี้ก็จะเอาแนวทางของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพไปก่อนเนาะส่วนของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่แม่เพ็ญได้ลงให้ไปหมดแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ลงให้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์รัวๆให้เด้อเนาะแต่ละคลิปเนาะนี่ค่ะฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะของอาจารย์ไสวเนาะค่ะวิ่งลูดค่ะมาดีเลยเนาะค่ะวิ่งลูดบนล่างเนาะค่ะสูตรสองตัวให้มาแปดกับเจ็ดเนาะสูตรตัวเดียวให้มาแปดแปดชนกันก็เลยมานำกันเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี แปดแปดว่าสั่นเลขออกเบิ่นเนาะเมื่อวานนี้เนาะนี่ค่ะส่วนตัวที่เพิ่นมักสามแล้วก็ร่องหนึ่งเนาะค่ะก็มาที่สามค่ะค่ะนี่ค่ะตัวประกบก็มานำกันค่ะสามหกเนาะค่ะนี่ค่ะส่วนตัวจับคู่ของเพิ่นไหมากก็มีนี่ค่ะสามเจ็ดนะคะ วี ไอ พี เนาะของอาจารย์ไสวจับคู่ให้เขามาหลายมือแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะก็ให้เบิ่งดีๆเนาะลงทุนกับฮานอยนี่ต้องสังเกตเวลานอยออกแล้วเราต้องเบิ่งเนาะว่าสมมุติเลขอ่าหกมาเนาะสมมุติหกมาเนาะหกมาแล้วมันจะมาหกอีกเนาะค่ะสมมุติมันสมมุติได้ในแบบนี้ตามแม่เพ็ญสังเกตเนาะค่ะผู้ใดรู้จักแนวทางมันมาแล้วก็จะจับได้เนาะค่ะส่วนของตาปากน้ำโพเนาะค่ะออกไปเว้าอยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะพี่พหัสอัดคลิปในห้องเว้าส่วนกันค่ะขอโทษเนาะไปเว้าในข้างนอกดีกว่าเพราะว่าพี่พหัสอัดคลิปในห้องจะเว้าสวนกันค่ะเนาะมามาเบิ่งข้างนอกกันดีกว่าค่ะโอ้ยเสียงไก่แหมนี่ค่ะส่วนของตาปากน้ำโพเนาะนอยแยกค่ะนอยพิเศษนี่ค่ะเข้าที่สามสามเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดเข้าที่สามผู้ใดรูดก็จะได้ทั้งหกสามเนาะหกสามแล้วก็สามสามเนาะเลขเมื่อวานนี้มาเนาะค่ะส่วนนอยปกติให้มารูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะหนึ่งกับสี่บ่มาเนาะค่ะบ่เข้าเนาะนอยปกติเบิ้ลเมื่อวานนี้เนาะเบิ้ลแปดแปดกับหกหกเนาะส่วนนอย วี ไอ พี เนาะให้ศูนย์กับสามก็มาทั้งศูนย์แล้วก็สามเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเลขออกศูนย์สองแล้วก็เจ็ดสามเนาะนี่ค่ะส่วนฮานอยรวมเนาะค่ะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้ศูนย์กับสามตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะนี่ค่ะก็เข้าที่สามสามน้อยพิเศษเนาะค่ะนี่ค่ะเอามาเบิ่งแนวทางของมื้อนี้กันดีกว่าเนาะเอาลาวไว้ทีหลังค่ะเอาฮานอยก่อนเนาะค่ะ ฮานอยเนาะของตาปากน้ำโพค่ะ วันที่เก้า วันนี้นะคะ วันนี้ ตาปากน้ำโพให้มานอยแยกเนาะ นอยพิเศษรูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะนอยพิเศษรูดหนึ่งกับสี่จับคู่มาให้กันหนึ่งเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสี่สองเนาะ ส่วนนอยปกติรูดเก้ากับสองจับคู่มาให้เก้าสองเก้าเก้าแล้วก็สองเก้าสองสองเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสาม จับคู่ให้ศูนย์หกศูนย์เก้าสามหกแล้วก็สามเก้าเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ นอยพิเศษรูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะจับคู่ให้หนึ่งเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสี่สองเนาะ ส่วนนอยปกติรูดเก้ากับสอง จับคู่ให้เก้าสองเก้าเก้าสองเก้าแล้วก็สองสอง ส่วนนอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสาม จับคู่ศูนย์หกศูนย์เก้าสามหกแล้วก็สามเก้าเนาะค่ะ ตามนี้เนาะนอยแยกก็มาเบิ่งนอยรวมค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดให้สองสูตรเนาะค่ะผู้ใดมักแยกก็ตามนอยแยกเนาะค่ะผู้ใดมักนอยรวมก็ตามฮานอยรวมเนาะค่ะเพราะว่าบางคนก็มักแยกบางคนก็มักรวมเนาะค่ะ ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งลูดบนล่างค่ะเก้ากับสองเนาะค่ะเก้ากับสองเด้อค่ะวันนี้จับคู่ให้หนึ่งสองสามสองสี่สองแล้วก็สองสองเนาะ แล้วก็หนึ่งเก้าสี่เก้าสามเก้าแล้วก็เก้าเก้าเด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างเก้ากับสอง จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามเอ่อขอโทษหนึ่งสองสามสองสี่สองแล้วก็สองสองเนาะ แล้วก็หนึ่งเก้าสี่เก้าสามเก้าแล้วก็เก้าเก้าค่ะ เนาะ ได้ของตาปากน้ำโพครบแล้วค่ะมาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ นี่ค่ะวันนี้อาจารย์ไสวว่า ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง น้องคำแพง channel รวยๆเด้อเพิ่นว่านะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอาจารย์เนาะ นี่ค่ะ ฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งลูดบนล่างค่ะสูตรสองตัวมื้อนี้มีศูนย์กับเก้าเนาะค่ะสูตรสองตัว มีศูนย์กับเก้าสูตรตัวเดียวก็คือสามเนาะค่ะ วันนี้ตัวประกบมีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ดเนาะค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวว่ามักเก้าเนาะค่ะ มักเก้ารองหนึ่งเนาะค่ะ ตัววิ่งอ่ามื้อนี้เพิ่นมักตัวเลขที่เก้ากับรองหนึ่งเนาะผู้ใดมักตามเพิ่นก็ตามเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เอาไปเทียบใส่หลายๆอาจารย์ก่อนเนาะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกแบบนี้เนาะ กะจับคู่มาให้กะเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็อย่าลืมว่าตัวประกบของอาจารย์ไสวจะมานำกันตลอดเลยเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เนาะแนวทางฮานอย วิ่งลูดบนราง สูตรสองตัวอาจารย์ไสวให้มามีศูนย์กับเก้าสูตรตัวเดียวก็มีสามเนาะค่ะ ส่วนตัวประกบก็มีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ด วันนี้อาจารย์ไสวชอบเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่มาให้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะสามอาจารย์เอ่อสามสูตรเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพแล้วก็อาจารย์ไสวกัน นี่ค่ะ วันนี้ฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็มาตรงกันที่เก้าเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดตรงกันที่เก้าเด้อค่ะ กับสามเนาะค่ะเก้ากับสามเนาะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปเนาะ มีตัวเลขในใจก็เอามาจับใส่เนาะค่ะ เอฟ ซี เอาได้แล้วค่ะ แม่เพนพาไปต่อ ลาวพัฒนาเนาะ วันนี้ลาวพัฒนาจะแตกตัวใดเนาะ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อเนาะ ผู้ใดมีตัวเด็ดก็ส่งมาให้แน่เนาะ จะได้ถูกนำกันค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพนะคะ วันที่เก้า ตุลาคมสองห้าหกหกค่ะ วิ่งลูดบนล่างค่ะ หนึ่งกับสี่เนาะคะมื้อนี้หนึ่งกับสี่ ก็จับคู่มาให้เก้าหนึ่งสามเนาะค่ะ แล้วก็มีสองตัวก็มีเก้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สี่สี่เนาะค่ะฝนตกมาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูด หนึ่งกับสี่เนาะค่ะ จับคู่มาเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สี่สี่เนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆปังๆแตกบนแตกล่างเนาะค่ะสามน้อยเลยเนาะค่ะ สู้ๆไปนำกันค่ะ ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเนาะค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆจ้า อย่าลืมเข้าไปสั่งได้ค่ะ ตำไทยตำลาวนะคะ บรรยากาศฟ้าครึ้มเนาะค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็บ่มีหยังหลายแล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของทุกๆท่านเด้อค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า